sityo channel ครับผม นี่อาจสิแปลกใจนะ ว่าผมพามาเฮ็ดหยังนะครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่คอกงัวนะครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้มาเอาปุ๋ยคอกนะครับ มื้อนี้สิใส่ปุ๋ยคอก สิพาไปใส่ปุ๋ยคอกให้ทุเรียนนะครับ แล้วก็ไปเปรียบเทียบการปลูกทุเรียนแบบขุดหลุมกับแบบพูนดินขึ้นนะครับ มันแตกต่างกันจั่งใดนะพี่น้อง สองอย่างนะครับ มื้อนี้ครับ มื้อนี้พามาใส่ปุ๋ยคอกให้ทุเรียนนะครับ สำหรับทุเรียนมือใหม่ สำหรับเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนมือใหม่ คือผมนะครับพี่น้องนะ มื้อนี้เฮาพามาใส่ปุ๋ยคอกให้ทุเรียนนะครับ ใส่จั่งใดนะครับ มีวิธีการจั่งใดนะครับ แล้วก็สิพามาเปรียบเทียบการปลูกทุเรียนแบบขุดหลุมนะครับผม ขุดในหลุมนะครับพี่น้อง อย่างงัวกวนเหลือเกิน งัวน้อยมากวนพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวผมเอาปุ๋ยคอกนี่ใส่ถุงก่อนครับ ตอนนี้คืออยู่ที่ต้นทุเรียนนะครับผมพี่น้อง ต้นทุเรียนนะครับ ที่ผมปลูกไว้นะครับ ทุเรียนต้นนี้นะครับ ที่ผมลงใหม่สองต้นนะครับ พูนดินขึ้นสูงจากระดับพื้นดินแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง แล้วค่อยปลูกต้นนะครับ จากการสังเกตนะครับพี่น้อง สังเกตว่าใบมันเขียวเร็วนะครับพี่น้อง แตกเร็ว แตกง่ายนะครับผม ไอ้รากมันสิเดินเร็ว เดินดีกว่านะครับพี่น้องนะครับ คือจากประสบการณ์ เว้าจากประสบการณ์จริงนะครับ สำหรับเกษตรกรมือใหม่ของผมนี่แหละ จากที่สังเกตก็คือว่านะครับ การปลูกแบบพูนดินขึ้นจักหน่อยนะพี่น้อง เราค่อยเอาปลูกต้นทุเรียนลงไปนะครับ พูนดินขึ้นให้มันเหนือจากระดับดินเก่านะครับพี่น้อง ค่อยปลูกทุเรียนนะ มันแตกเร็วครับพี่น้อง ยอดมันแตกเร็ว เขียว เขียวดีนะครับพี่น้องนะครับ ฮากมันเดินเร็ว เดินดีก่อนนะครับพี่น้อง ต้นแรกพามาเบิ่งต้นที่พูนดินขึ้นจักหน่อยแล้วค่อยปลูกทุเรียนนะครับ อ่ะ เสร็จจากต้นนี้เราไปเปรียบเทียบกับต้นที่ขุดหลุมนะครับพี่น้อง ครับผมพี่น้อง อันนี้ต้นทุเรียนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ต้นทุเรียนที่ใช้วิธีการปลูกโดยการขุดหลุมนะพี่น้องนะครับ สังเกตว่ามันสิแตกช้านะครับพี่น้อง ก็เขียวดีอยู่ครับ แต่ว่าแตกช้านะครับ แตกช้าแล้วก็ฮากมันเดินบ่ดีนะครับพี่น้อง อาจสิเดินอยู่แต่เดินช้านะครับ เดินบ่เร็วคือแบบพูนดินขึ้นมานะครับพี่น้อง มาเว้าให้พี่น้องฟังนะครับ สำหรับเกษตรกรมือใหม่ แล้วก็เกษตรกรในภาคอีสานบ้านเฮานี่ครับพี่น้อง สำหรับคนที่กำลังสิเริ่มปลูกนะ สนใจสิปลูกนะครับพี่น้อง อ่ะ ลองเอาไปใส่เบิ่งครับ ไปเปรียบเทียบเบิ่งนะครับ ว่าวิธีการใดมันดีกว่านะครับพี่น้อง เอา บัดทีนี้ครับพี่น้อง พามาเบิ่งวิธีการใส่ปุ๋ยคอกนะครับผม อันนี้เฮาก็ได้ปุ๋ยคอกมาแล้วนะครับผม นี่ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกที่จริงนะครับ ก่อนใส่เอามาใส่ในพืชนะครับพี่น้อง หรือว่าใส่ต้นทุเรียนนี่แหละก็เลย ที่เฮาปลูกไว้นี่แหละ ที่จริงอยากให้ดีนะครับพี่น้อง มันต้องหมักก่อนประมาณจัก 2 อาทิตย์นะครับพี่น้อง พี่น้องเกษตรกรมือใหม่อย่างผมเนี่ย เผื่อสนใจก็ลองไปศึกษาเบิ่งครับผม แต่เพิ่นบอกว่าถ้าให้ดีเนี่ยต้องหมักไว้ก่อน ก่อนที่มาใส่พืชนะครับผม ถ้ามาใส่เลยโดยตรงนะครับ มันสิเฮ็ดให้พืชเนี่ยมีใบเหลืองนะครับพี่น้อง ถ้าใส่เลยใส่หลายเนี่ยสิเฮ็ดให้ต้นไม้มันใบเหลือง ให้ต้นทุเรียนมันใบเหลืองนะครับ เหลืองถ้าใส่หลายเกินไปอาจสิเฮ็ดให้ต้นทุเรียนมัน หรือว่าต้นไม้ที่เฮาเอาปุ๋ยคอกใส่เนี่ยถึงกับตายได้นะครับพี่น้อง อ่ะ ลองเอาวิธีการนี้ไปใส่เบิ่งนะพี่น้อง โอเคครับ การใส่ปุ๋ยคอกก็คือว่าเฮาสิโรยบางๆครับ รอบต้นนะครับพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งวิธีการครับ นะครับ นี่ครับ เฮาสิโรยนะพี่น้อง โรยบางๆรอบๆนะครับผม สิบ่โรยโดยตรงนะครับ โรยบางๆนะครับผม รอบต้นนะ สำหรับเกษตรกรมือใหม่นะครับ ที่สนใจอยากปลูกก็ลองใส่วิธีนี้ได้เบิ่งครับผม ก็ถือว่าเอาประสบการณ์ตรงๆนี่แหละครับพี่น้อง มาเว้ากัน มาเว้าให้สู่ฟังกันนะครับ ต้นนี้หญ้าหลายครับพี่น้อง ก็คือข้อระมัดระวังในการของต้นทุเรียนนะครับพี่น้อง ผมสิใช้วิธีการเด็ดต้นหญ้านะครับพี่น้อง เด็ดหญ้าที่ต้นสูงๆนี่ออก สิบ่ใช้วิธีการดายมันเถาะพี่น้อง การดายหญ้า การถอนหญ้านะครับพี่น้อง สิเฮ็ดให้รากของทุเรียนมันเสียหายนะครับ เกิดความเสียหายได้ เพราะว่าธรรมชาติของทุเรียนนี่ ฮากมันสิอยู่บนๆนะพี่น้อง มันสิหากินอยู่ข้างบนนะครับ ห้ามไปดายหญ้าถอนหญ้าเด็ดขาดนะครับพี่น้อง ขอควรระวังนะครับ เชิญนะครับ บ่ต้องโรยหนานะครับพี่น้อง โรยหนาหลายได้เฮ็ดให้มันดินฮ้อนนะครับพี่น้อง โรยหนาดินฮ้อนแล้วก็เฮ็ดให้ต้นไม้มันเหลืองนะครับ ต้นไม้ใบเหลืองหนักเข้าอาจสิถึงให้ต้นไม้ตายได้นะครับพี่น้อง นะครับ โรยบางๆรอบๆต้นนะครับ บางๆนะครับพี่น้อง ก็สำหรับเกษตรกรมือใหม่นะครับอย่างผมนะครับ หรือว่า เกษตรกรที่กำลังเพิ่งจะเริ่มต้นคือผมนะครับพี่น้องก็ลองใส่เอาไปใส่วิธีนี้เบิ่งนะครับพี่น้อง นะครับโดยเฉพาะเกษตรกรทางภาคอีสานเฮานะครับพี่น้อง เอาลองไปใส่วิธีนี้เบิ่งนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามให้นำแน่นะครับพี่น้อง นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆครับผม ขอฝากคลิปนี้นำแน่ครับผม ครับ พี่น้องเกษตรกรมือใหม่อย่างผมนะครับ ถือว่าเอาประสบการณ์ตรงเอาประสบการณ์จริงนะมาเว้าให้ฟังนะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดทั้งหมดนะครับสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนำนะครับ ขอบคุณหลายๆในการติดตามรับชมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับสวัสดีครับผม